สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม MIR 4 OverTopup นะครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ทางร้านรับเติมทุกแพ็คของเกม MIR 4 เลยนะ ใครที่กำลังติดปัญหาในการหาทองรายสัปดาห์เพื่อบริจาคเข้า clan สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน สวัสดีชาว MIR 4 ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ และแล้วก็มาถึงช่วงของการทำสงครามอีกหนึ่งรอบแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้มีคนเข้ามาบุกที่เซิร์ฟเวอร์ 204 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่วันก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสกระโดดข้ามเซิร์ฟก็คือใช้ตั๋วแดง แล้วก็ไปที่เซิร์ฟเวอร์ 201 การไปครั้งนี้ไปเพื่อไปช่วยกันในส่วนของกิจกรรมปล้นสะดมบิชอน แต่ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยก็ได้พบกับ clan หนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสงสัยพอสมควรเลย เพราะว่า clan นี้มีรายชื่อที่ผมคุ้นเคยอยู่ประมาณ2คน ก็คือมาเก๊ากับคูดอบช็อต มาเก๊านี่คือคนที่เคยรบกันอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 43 นะ เป็นหัว clan ของ clan แบล็กเก่าตั้งแต่สมัยนู้นผม สมัยไหนอะสมัยฟินิกอะ สมัยตอนผมเลเวลสักประมาณ 80 80 90 ได้ประมาณนั้นแหละ รุ่นแรกๆเลย ก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจอกันที่นี่อีกที่โซน 5 ผมคิดว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาเนี่ยเขาน่าจะเอาจริง แต่ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาเนี่ยคือต้องการจะยึดเซิร์ฟเวอร์ 201 เลยไหม หรือว่าต้องการที่จะทำอะไร หรือต้องการที่จะฮุบทั้งโซนเลย แต่บอกเลยนะถ้าชื่อนี้มาเนี่ย เขาเอาจริงแน่นอน เพราะตอนนั้นก็สู้กันจนแบบว่าเฮ้ย มันจนเขารู้สึกว่าเขาสู้ไม่ได้แล้วเขาถึงไป หลังจากที่เขาไปเนี่ยเขาก็ไปลงขาย NFT มั้งถ้าผมจำไม่ผิด แสดงว่า ตัวเนี้ยมีการเปลี่ยนชื่อไปนิดนึง คนที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่เคยรบกับผมเมื่อสมัยครั้งนู้นแล้วล่ะ อันนี้เดานะ <laughs> แต่ว่าได้กลับมาเจอกันอีกครั้งก็เป็นอะไรที่หวั่นๆอยู่ เพราะว่าเขาก็เก่งขึ้นมากพอสมควร ไม่ใช่พอสมควรละมากมากๆเลยอ่ะ แล้วจะบอกว่าหลังจากที่ไปช่วยเซิร์ฟเวอร์ 201 เสร็จปุ๊บ ถัดมาวันเดียวเท่านั้น เขามาบุกที่เซิร์ฟเวอร์ 204 การมาบุกของพวกเขาคือเขามาแย่งกล่องบอสโลก และหลังจากที่พวกเขาปล้นบอสโลกเสร็จแล้วใช่ไหม พวกเขาก็ไปต่อที่ลับแลชั้น 8 พวกผมก็เลยเข้าไปที่นั่น เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศที่นั่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ยอดเขาลับแลชั้น 8 อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ 201 นะ หัวแดงๆเนี่ยที่มาบุกพวกเรา แล้วตัวที่ผมฟาดปาหอกไปเมื่อกี้ ทุกคนรู้ไหมเขาเลเวลเท่าไหร่ ตัวนี้น่าจะประมาณ 142 หรือ 143 นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วมันไม่ได้เกรงกลัว damage อะไรเลยนะ เนี่ยขนาดผมงัดยังงัดไม่ขึ้นเลยอะ่ะ คือแบบเขาออกมายืนให้พวกเราโถม damage ใส่กันแบบรัวๆเลยอ่ะ ไม่ได้กลัวอะไรเลย พวกเรานี่ก็ใช้เวลาลุมกันอยู่นานมากๆเลยนะ แล้วแบบดูดิดูดิทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยอีตัวผ้าสีชมพูเนี่ย มันแบบโหดมากเลยนะ เราใช้เวลาลุมกันอยู่นานมากๆนะครับทุกคน เนี่ยตอนนี้ clan หลักๆ หลายๆ clan เนี่ยก็เริ่มที่จะลงมาแล้วหัวสีฟ้าๆในส่วนของพระราชาเนี่ยก็ลงมาแล้วเช่นกันเนี่ยเห็นไหมพระราชาเอเรียส แล้วก็พวกชื่อแดงๆ พวกนี้จาก 201 เขามากันเป็นก๊วนเลย คิดว่า ตอนนี้เขาน่าจะจับกลุ่มเพื่อทำอะไรบางอย่างกันอยู่ และถ้าเข้าไปส่องที่เซิร์ฟเวอร์ 201 เนี่ย clan นี้นะที่มาบุกพวกผมเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็น AE แล้วก็ Devil อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ขึ้นไปอยู่ที่อันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาสามารถยึดได้หรือยังหรือว่ายังไง นี่ทุกคนทุกคนดูดิดูดิ เห็นไหมมันยืนให้เราแบบรัว damage ใส่เลยอ่ะมันไม่ได้กลัวอะไรเลยนะ แล้วพวกเราก็ตีมันไม่เข้าอ่ะ เวล140ใครจะไปตีเข้าวะ ยิ่งเป็นเต๋าอีกอ่ะ เราก็เล่นตัวลูกกระจอกไปดิ ตัวไหน tier ใกล้ๆกันน่ะ เราก็น่าจะพอตัดกำลังมันได้ โอ้โหทุกคนชื่อแดงเต็มเซฟเลย เดี๋ยวมันน่าจะทยอยกันออกมานะผมไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย <laughs> มันก็วิ่งรัวๆให้เรารัว damage ใส่เลยนะ หลายๆตัวมันเริ่มห่อออกมาแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ฝั่งเราก็ลงมาเยอะเช่นกัน บอกเลยว่า เสียไม่ได้นะทรัพยากร พวกนี้มันน่าจะมาลองมาบินมาดู คือเขาไปลงที่เซิร์ฟเวอร์ 201 แล้วเขาก็บินมาที่นี่เพื่อจะมาดูว่าเฮ้ยที่นี่เนี่ยกำลังคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดกำลังพลเนี่ยมันไม่ได้หนาแน่นหรือไม่ได้มีประสิทธิภาพ คิดว่าพวกเขาน่าจะมาลงที่นี่แหละ แล้วก็น่าจะยึดทั้งโซนไปเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่า tier ที่อยู่ตอนนี้มันสูงมากๆ มีทั้งอะไรอะมาเก๊าอะคูดอบช็อตนะที่ผมเคยรู้จักอะ ทุกคนพวกนี้แบบระดับเทพๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันลงมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วเนี่ยตัวนี้มันก็ยังแบบวิ่งไม่ได้เกรงกลัว damage เลย งัดออกมางัดออกมา แล้วผมก็เป็น tier ที่ ตอบโต้อะไรแบบไม่ค่อยจะได้ด้วยนะขนาด109นะท่านผู้ชม แสดงว่าการจะเข้าสู่สงครามได้เนี่ยคุณจะต้อง115 up แหละ หรือไม่ถ้าคุณอยู่ใน tier 110นะหรือ110ไปจนถึง115แบบเนี้ยคุณก็ต้องของแบบแน่นจริงๆถึงจะพอที่จะแบบต่อกรกับพวกนี้ได้ <laughs> หลุมเต็มทุกคน ไม่ใช่หลุมเต็ม EXP 0% ดีนะวันนั้นเนี่ยผมเพิ่งอัพมาหมาดๆถ้าเกิดแบบเอ้ยเหลือสัก 80-90 เปอร์แบบเนี้ยตายเลยโอ้โห นี่ตัวนี้ทุกคนตายเอ้ยไม่ตายไม่ตายเอาอีกเอาอีกเอ้ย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 หนีหนีหนีไปไหนหนีไปไหนนี่เอ้ยตาย ตัวไหนพอเราพอสู้ได้เราก็งัดมันเลย นี่นี่ นี่ตัวนี้ได้ไหมเอ้ยอ๋อแตก Cooldown 13 วินาที แล้วบอกเลยว่าถ้าตายเนี่ยไม่ต้องรอชุบนะเพราะว่าเต๋าก็น่าจะงานหนักพอสมควร <laughs> ดูดิทุกคนมันมีแต่ตัวตึงๆแต่ว่านักรบเนี่ยดาบเท่ว่ะแฟชั่นใหม่ใช่ไหม น่าสนน่าสน ถ้าเกิดให้หอกเนี่ยถือดาบบ้างก็น่าจะดีนะแต่มันก็ไม่น่าจะเรียกว่าหอก <laughs> แต่ทำแฟชั่นมาแบบอลังการแบบนักรบก็น่าจะดี เนี่ยทุกคน มันก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้ว แต่ก็ดูจะ หายไปบางส่วนด้วยความที่หัวใจมันหมดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดมันย้ายเซิร์ฟมากระโดดข้ามเซิร์ฟมาแบบนี้มันจะมีหัวใจอยู่5ดวง ถ้าเกิดเราสามารถไล่โค่นมาได้หมดเนี่ย มันก็จะทยอยออกไปเรื่อยๆหรือถ้าตั๋วมันหมดมันก็ทยอยออกไป หนูทุกคนทางนู้นดูเดือดพอสมควรเลยเห็นไหม เดี๋ยวรอ cooldown ฟื้นนี่คนของเราเริ่มมาเยอะแล้วไปต่อลุยลุยนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอ้ยเอากด skill บิดเอ้ยป่าหอกนี่ เป็นไงล่ะตายขีดเลย อ้าวพระราชานอน <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยตัวไหนตัวไหนตัวไหนพอได้ โอ้โหดูดเลือดยังไม่ได้เลยทุกคนโดนม่อนตีเนี่ย ตายได้เลยนะเนี่ย <laughs> ลับแลชั้น8ม่อนคือแบบขนาดชั้น7เนี่ยผมโดนสะกิดได้เฉยก็แบบเอื่อมแล้วน่ะ เฮ้ยอันนี้ใช่ตัวเต๋าไหม นี่ไงนี่ไงอีตัวเต๋า142เนี่ยทุกคนโอ้โห ดูดิหนาขนาดไหนคิดดูเอาเองแล้วกันขนาดลุมอ่ะเลือดมันยังไม่ลดเลยอ่ะ ดูดิดูดิทุกคนดูดิ มันยืนแบบ อ่ะ skill ใส่ชั้นสี่ skill ใส่ชั้นสี่อะไรประมาณนี้เลยนะ <laughs> ดูดิดูดิทุกคน <laughs> โอ้โห แต่ดูแล้ว damage น่าจะเบานะ ขนาดเลเวลตั้ง140ผมยังแบบพอรับมือรับตีนเขาได้อยู่ เอ๊ะหรือว่าเขาไม่ได้กด skill เหรอ <laughs> โอ้โหหนัวกันหน้าประตู สุดยอดทุกคน ศึกนี้เฮ้ยเหมือนชื่อฟ้าๆเนี่ยจะเริ่มเป็นฝ่ายนำแล้วนะ ตอนแรกสีแดงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ก็จะมีแค่ตัวเต๋าตัวตึงแค่นั้นเอง เนี่ย คือตัวนี้เอาลงยากจริงๆ เฮ้ยเห็นเหมือนเห็นชื่อคุ้นๆน่ะมาเก๊ามาเก๊าทุกคน นั่นไงนั่นไงนั่นไงตัวนั้นน่ะ มาแล้วมาแล้ว นี่แหละ คนนี้แหละที่ผมเคยปะทะด้วยอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 43 ตอนนั้นเราเพิ่งรู้จักเกม MIR 4 ได้ไม่นานเอง แล้วเขาก็เป็นระดับ top เซิร์ฟด้วย จะบอกว่าโหดมากตอนนั้นน่ะ ทีแรกเขาอยู่ทีมเดียวกับฟินิกซ์แล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าเขาน่าจะเถียงกันมั้งหรืออะไรยังไงไม่รู้เขาก็เลยแยกตัวออกไป แล้วก็โยนบอลใส่กัน แล้วก็ตีกัน ทุกคนดูนี่นะ มันน่าจะเริ่มบางๆตาไปแล้วล่ะ น่าจะไม่เหลือแล้วเฮ้ยเหมือนจะอยู่ข้างบนนู้น เดี๋ยวเราลองไปข้างบนนู้นกันดีกว่า นั่นๆเสาทางด้านขวานะครับ นี่เอ้ยไม่ใช่เสาสิโขดหิน นี่ผมว่ามันกดออกไปกันเยอะแล้วนะ หรือว่าหัวใจมันหมดก็ไม่รู้ เอายังไม่หมดทุกคนยังไม่หมด นี่ไงมาเก๊านี่ไงเอ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว เฮ้ยเอ้ยตัวนี้ก็ตึงเช่นกันนะ โอ้โหงัดไม่ขึ้นครับท่านผู้ชม ดูดิทำอะไรไม่ได้เลย แตกเอ้ยไม่แตกเอ้ยดูเลือดเฮ้ยเอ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 ้ยดูดิต้องใช้คนลุมกันเยอะขนาดไหนเนี่ย โอ้โห ตายไหม หรือมันกระโดดเข้า safe นั่นไงนั่นไงอยู่ด้านอยู่ด้านเข้า safe ไปแล้ว แสดงว่าตอนนี้เหลือแค่ตัวมาเก๊าหรือเปล่าเนี่ย คนอื่นเขาไปกันหมดแล้วอ่ะ แต่ว่าตัวนี้ มันก็ตึงมากๆแล้วนะ ดูดิ เราลุมขนาดนี้มันยังแบบ โอ้ ยังโหดอ่ะ